สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันที่ 23 พฤษภาคมวันเนี้ย ดาวเกตเนี่ยเขาจะย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่จนถึงที่ 19 กรกฎาคม 2018 ในคลิปนี้เป็นของ ราศีธาตุลมทั้งหมด ซึ่งประกอบด้วยตุล กุม มิถุน เดี๋ยวนะจะทำสแตมป์เอาไว้ให้นะคะ ไปกดตรงที่เขียนว่าเพิ่มเติมใต้คลิป เข้าไปดูว่า ราศีของคุณเนี่ยอยู่ช่วงระยะเวลาไหน แล้วเข้าไปเปิดฟังกันนะคะ เราก็เริ่มต้นที่ราศีตุลก่อนนะ วันที่ 23 พฤษภาคม ดาวเกตุจะย้ายจากราศีสิงห์มาอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่จนถึงที่ โทษนะคะ 19 กรกฎาคม 2018 มาอยู่ในเรือนอะไรของคุณ มาอยู่ในเรือนกรรมะ เรื่องการงานการเรียนของคุณนะคะพูดง่าย ก็บอกว่าบางคนน่ะ อาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการเรียนก็ได้นะ จะเกิดในมุมไหนเนี่ยมันต้องอาจจะแตกต่างกันว่าไป อาจจะเครียดที่ว่า จะไปทำงานหรือจะไปเรียนดันฝนตกน้ำท่วมทำให้เราขาดการเรียนก็ได้ขาดการทำงานก็ได้เหมือนกันนะมีอุปสรรคอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าที่บอกเป็นเรื่องของน้ำ อยู่ในราศีกรกฎ ราศีกรกฎเป็นแม่ธาตุน้ำมันต้องเกี่ยวข้องกับน้ำอยู่แล้ว ก็แต่ละสถานการณ์เนาะที่จะไปปรับเปลี่ยนกันนะคะ หรือบางคนน่ะการงานคุณน่ะอาจจะมีการ ติดต่อ มีงานเข้ามาให้คุณโดยที่คุณไม่คาดคิด งานเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะว่าของต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงเด็ก หรือเกี่ยวข้องกับงานบริการ ก็ต้องไปดูนะหรือบางคน ดาวเกตเนี่ยงานคุณน่ะต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังก็ได้สิ่งลี้ลับก็ได้นะ จะไปเกี่ยวข้องยังไง ก็แตกต่างกันไปด้วยอาชีพของแต่ละคน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการงานก็ได้รวมถึงยอดขายได้นะ คุณจะไปขอไงก็กันไป นะเลยว่า อาจจะไปขอเรื่องบางคนอาจจะไปขอเรื่องของการขอให้ได้ที่ทำงานใหม่สมัครงานที่ไหนไว้ขอให้ได้ที่นั้นอะไรนี้หรือเรื่องการเรียนเองอ่ะ คุณอาจจะไปขอให้วิชาเนี่ยผ่านก็ได้นะคะแต่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะบอกเลยว่าจะมีคนที่ได้ตามที่เขาขอเพราะอะไร อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนเนี่ย ทำมามากน้อยเพียงใดและคุณมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นหรือเปล่า ที่คุณไปขอนะ ก็คือแต่ระมัดระวังนิดนึงว่าอาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเรื่องของการเรียนกับการงานของคุณเนี่ย ก็ต้องดูที่ว่าสถานการณ์ตรงนั้นของคุณคือเรื่องอะไร นะคะ ก็อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเป็นเรื่องของน้ำอ่ะเงี้ย น้ำท่วมฝนตกรถติดไปทำงานไม่ทันหรือไปเรียนก็ไม่ได้ไปเรียนอย่างนี้ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวราศีต่อไปเป็นของชาวราศี กุมนะคะ มาดูที่ราศีกุมกันค่ะ วันที่ 23 พฤษภาคม ดาวเกตุจะได้จากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ที่กรกฎนี้จนถึงที่ 19 กรกฎาคม 2568 ไปอยู่ในเรือนอะไรของคุณ ไปอยู่ในเรือนอริ อรินี่คืออะไร อริต้องบอกก่อนว่า มันมีความหมายหลากหลายนะศัตรูเก่าศัตรูใหม่คู่แข่งขันทางการค้าเองหนี้สินก็ได้ เรื่องสุขภาพก็ได้เหมือนกัน ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ได้ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของ บุคคลอื่นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้ดาวเกตไปอยู่ในเรือนนี้ปุ๊บ บางคนอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลอันดับแรกเลยพระเกตเนี่ยมันก็มีความเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว หรือบางคนเนี่ย ก็ต้อง อาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ ในเรือนอริของคุณเอง อาจจะเป็นในเรื่องของ ในทางที่ดีก็ได้นะคะ ทางไม่ดีก็ได้ เพราะว่าอะไรอ่ะ อย่าลืมนะ บุญกุศลของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ อย่างคนทำบุญมามากน่ะ ถ้าคุณ มีอุปสรรคอะไรสมมติว่าเรื่องของสุขภาพคุณเองเนี่ย คุณไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย บางทีคุณหายจากโรคนั้นได้นะ แต่บางคนน่ะอาจจะไม่หาย แต่อาจจะลดเรียกว่าบรรเทา เรื่องโรคภัยลงไปได้เหมือนกัน ทีนี้ก็ต้องดูแต่คนว่าเป็นเรื่องอะไรที่คุณจะไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นปัญหาอุปสรรคให้กับตัวคุณนั่นแหละ หรือรวมบางคนอาจจะขอเรื่องของหนี้สินก็ได้ ขอให้หมดหนี้หมดสินอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยก็ลองไปปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของแต่ละคนดูนะ แต่นะบอกเลยว่าก็อาจจะมีบางคนที่ขอได้ตามที่คุณขอ แต่คุณเองก็ต้องมีบุญมาส่วนหนึ่ง แล้วคุณก็ต้องมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นด้วยนะคะ สิ่งที่คุณขอมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะ หรือบางทีเนี่ย ราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนราศีกรกฎเป็นเรื่องของ ดาวจันทร์ กับ เป็นตัวแทนเป็นดาวจันทร์เป็นตัวแทนของผู้หญิงกับ เด็กอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะมีเรื่องของ พวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องไหมที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคกับตัวคุณเองเนาะจะเป็นปัญหายังไงมันก็อยู่ที่สถานการณ์ของแต่ละคนแต่ว่าก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดให้ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดหาวิธีที่ เรามีปัญหาตรงนั้นนะปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันสามารถคลี่คลายกันได้นะคะก็ต้องดูไปนะของแต่ละคนก็ว่ากันไปตาม ตามสถานการณ์นะคะ เดี๋ยวราศีต่อไปเป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ เรามาที่ชาวราศีมิถุนกันบ้างนะคะ วันที่23 พฤษภาคม ดาวเกตุจะย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกรกฎทีนี้ราศีกรกฎเนี่ย เป็นดาวไปอยู่ที่เรือนของ การเงินของคุณ ดาวเกตุอยู่เรือนการเงินเนี่ยถือว่าดีนะ แต่มันก็จะมีความบางคนที่มีความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้นก็ได้ในเรื่องของการเงิน ถ้าใครมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของการเงิน แนะนำว่าคุณลองไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ติดริมแม่น้ำต่างๆดูนะเผื่อ ไอ้ปัญหาที่คุณเจอมันจะช่วยคลี่คลายไปทางที่ดีได้ รวมถึงถ้าใครเป็นคนสายบุญบอกได้เลยว่า เดี๋ยว คุณอาจจะมี โชคจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะ หรืออาจจะมีใครเขาช่วยเหลือการเงินคุณก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้คือสำหรับคนสายบุญจริงๆนะที่ติดขัดเรื่องการเงินอะไรหมุนเงินไม่ทันก็ว่าไป หรือบางคนเนี่ยจะได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดน ทีนี้ในกรณีต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยดูก่อนว่าเราเป็นธุรกิจไหม มีญาติพี่น้องอยู่ไหม หรือเราทำสื่อออนไลน์ไหม เพราะสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันเป็นเงินดอลลาร์อยู่แล้วส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ หรือบางคนเนี่ยเองก็ต้องระมัดระวังจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเรื่องการเงินคุณ คุณก็ต้องดูว่าอาจจะมีใครมายืมเงินคุณก็ได้นะ อันนี้ก็ดูกันให้ดีๆนะคะ หรือการลงคุณเอาเงินไปลงทุนทำอะไรไหม เนี่ยมันอาจจะติด มันอาจจะมีความเรียกว่า ไม่ได้ดั่งใจที่คุณคิดก็ได้นะ ถ้าคุณไปลงทุน อาจจะไม่เป็นตามที่คุณตั้งเป้าไว้ก็ได้ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของอย่างนี้ ต้องระมัดระวังเรื่องของ การลงทุนต่างๆ มีใครเข้ามาชวนคุณลงทุนเนี่ยดูกันให้ดีๆ รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้เหมือนกันนะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ดูกันให้ดีๆเนาะ ก็ในช่วงระยะเวลา 60 วันเนี่ย บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆค่ะนะคิดว่าถ้าคุณบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆเนี่ย อะไรที่ยังไม่จำเป็นยังไม่ต้องซื้อ อาจจะทำให้คุณมีเงินใช้ได้ใน2เดือนมี ดูนะ บางคนอาจจะมีเงินเก็บบ้าง เกิดขึ้นบ้างได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ตามคลิปก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ